สวัสดีครับเดี๋ยวเราหลังจากส่งมอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราสิลองรถกันนะครับ ลองไถเบิ่งเฟืองหลายๆนี่ล่ะ นะครับแต่บ่รู้ดอกสิเข้าหรือบ่เข้า แต่ดินนี่ทรงแข็งอยู่ ผานหา CMT ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นผานโค้งสั้น ครับผมเอากันมาลงตัวครับมันหลายคนหลายความคิดครับแต่ละคน เอา มีแต่ผู้เก่งครับเอาเสื้อบิ๊กปอยเลยครับผม รถไถบ่ค่อยลงมาไหนเพราะว่าดิน มันเป็นดินเหนียวครับแล้วก็เฟืองมันค่อนข้างหลาย แต่ก็ยังดีครับมีดาวคอนโทรล ไอ้พี่เดี๋ยวลองใส่เกียร์3ดูครับ เพราะว่าเกียร์2มันอยากซ่าอยู่ ใส่เกียร์3ครับพอดี เจอดินเหนียวแนวนี้ครับมันไปซ่าบ่ได้ดอกซ่ามันแหงบ่ลงครับ นี่ครับ ใส่เกียร์ A3 มาเลย เอาเฟืองหลายครับ แต่ดินก็ค่อนข้างเหนียวแต่ซุ่มๆอยู่ เขาวานครับเฟืองเลยหลาย <laughs> อัดฟางไว้พอดีครับแนวนี้ อัดดีเลยเฟืองหลาย นิ่มๆเรื่อยๆครับเบาๆ
ดันมึงอยู่วะ
อะไรครับ
ดันมึงอยู่วะ
ดันมึงอะไรครับเอาลองดุดดินมึงครับ
เอาเกียร์ไหน
แค่สามมาแล้วครับ เดี๋ยวลองดันลองไถเบิ่งครับ
ลองดันมา ดันไปกัน มันอุปสรรคมันก็มือกันเนาะ
ครับ
ได้ไรเราอุปสรรคมันเนาะ
ครับแต่เฟืองบ่หลายมันก็เข้าดีอยู่ นะครับมันเฟืองมันหนาครับมันไถบ่ลงต้องจูดซะก่อน แต่สูนี่ก็บ่ตั้งครับยังหายังเทียนอยู่ ครับเดี๋ยวลองดันลงครับ มีแต่เฟืองมีแต่เฟือง เฟืองหลายๆครับ นี่มันต้องหมอนี่ครับมัน สุดยอดครับเพราะว่าพวกเพิ่นกันยังบ่เคยนะครับ ส่วนมากใส่แต่คูโบต้า นี่มันต้องดันโหดจังซี่ครับ สุดจัด JA3 นะครับนี่ เบิ่งดีๆครับ งานปรับหน้านี่ได้มากเลยครับถอยหลังเร็ว เบิ่งครับ ไม่มีหน้าซานี่องศานี่เขาบันไดครับม้วนดินดีแล้วก็ระบบนี่ค่อนข้างเร็วครับ เห็นบ่ครับผู้ใดบอกว่าบ่คล่องตัวมันขึ้นอยู่กับผู้ขับครับหาจังหวะให้ได้นะครับเขาเกียร์ไหนมันก็เข้าได้ครับ มันขึ้นอยู่กับผู้ขับแล้วครับพวกนั้นนะครับสิขับให้คล่องตัว นะครับยี่ห้อไหนมันก็ขับคล่องตัวได้เบิดแล้วครับมันขึ้นอยู่กับบักอยู่หลังพวงมาลัยนะครับมากกว่า นะครับผมผู้ใดที่เขามาชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กันแน่นะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง บิ๊ก เทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ไว้น้ำแน่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับติดต่อได้ที่ครับผม080นะครับ282 9258นะครับผมเซลล์บิ๊กเอ็มครับผม add ไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับผม ขอจบคลิปเพียงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ